จากกรณีของเด็กน้อยวัย เจ็ด เดือนชาวลาวได้เข้ามาผ่าตัดหัวใจที่กรุงเทพ แต่จริงๆแล้วนะครับเคสนี้ไม่ใช่เป็นเคสแรกครับ เคสนี้เป็นเคสที่สอง และเคสที่สองเนี่ยต้องใช้อาจารย์หมอถึง สิบสาม ท่านด้วยกันนะครับ ที่ร่วมกันผ่าตัดครับกับน้องคนนี้นะฮะ แล้วยังมีอีกเคสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเบื้องหลังเป็นมายังไง สบายดี สวัสดีครับนะเมื่อ สามสี่ วันก่อนเกิดเหตุการณ์ของ สอง ประเทศที่ร่วมช่วยกันได้ส่งกำลังใจให้น้องชาวลาว เจ็ด เดือนเนี่ยได้เข้ามาผ่าตัดที่กรุงเทพนะฮะด้วยระยะทางจากหนองคายมาถึงกรุงเทพโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดของไทยเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงเอง ซึ่งมาจาก สามสี่ วันก่อนนะฮะมีทางช่องไทย พี บี เอส ช่อง สาม แล้วก็โลกออนไลน์ในโซเชียลได้ส่งกำลังใจนะฮะ ที่ทำให้น้องได้ถึงมือหมออย่างปลอดภัยนะครับด้วยเหตุการณ์นั้นนะครับน้อง เจ็ด เดือนที่เป็นชาวลาวนั้นเป็นคนที่สองนะครับซึ่งเป็นคนอุดมไซครับแต่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเมื่อตอนเดือนตุลาคมครับคนแรกนั้นชื่อน้องบอยครับอายุประมาณ ห้า เดือนเอง ซึ่งเป็นเคสที่ยากลำบากกว่าน้องคนที่สองอีก และน้องคนที่สองอยู่ที่แขวงบริคำไซครับแล้วก็เคสนั้นน่าเป็นห่วงมากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าน้องอายุเพียงแค่ ห้า เดือน แล้วต้องเดินทางมาจากบริคำไซนะฮะแล้วก็มาพักฟื้นอยู่ที่โรงหมอมโหสถนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันได้ถูกนำตัวส่งไปที่กรุงเทพมหานครที่โรงพยาบาลจุฬาทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะครับว่าเคสที่สองและเคสที่สามเป็นยังไงนะฮะและเป็นใครนะครับมาจากที่ไหนทำไมถึงได้เดินทางไปถึงที่นั่นได้ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยอุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นด้วยทันทีทันใดแต่ทั้งหมดนี้เกิดจากการช่วยเหลือของทั้งสองฝ่ายทั้งลาวและไทยครับทั้งหมดนี้เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างสาธารณสุขระหว่างลาวกับไทยได้ร่วมมือกันครับเกิดขึ้นมานานมากแล้วครับก่อนหน้านี้นะฮะมีการช่วยเหลือการส่งผ่านผู้ป่วยกันนะฮะระหว่างโรงพยาบาลหนองคายโรงหมอแม่และเด็กโรงพยาบาลทั้งเก้าแห่งของนครหลวงเวียงจันทร์นะครับที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับมีการประชุมกันระหว่างประเทศนั่นคือโรงพยาบาลหนองคายเองได้เข้ามาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์และขณะเดียวกันโรงพยาบาลทั้งเก้าแห่งของนครหลวงเวียงจันทร์เองก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลหนองคายนะครับเพื่อประชุมแล้วก็หารือกันเกิดการพูดคุยกันและการร่วมมือกันนะฮะจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ครับนั่นก็คือโครงการรักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงครับหรือโครงการของเราเราจะเรียกว่าปิ้นปัวหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงครับก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยการริเริ่มและสนับสนุนการร่วมมือกันจากอาจารย์แพทย์ของทั้งสามท่านด้วยกันนะครับ เป็นเพื่อนฮักแพงกันครับไม่ว่าจะเป็นคนลาวกับคนไทยก็ฮักแพงกันนะฮะเป็นคุณหมอเป็นอาจารย์หมอนะครับที่ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมใดๆแต่ดำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์จรรยาบรรณทางการแพทย์และสาธารณสุขไร้พรมแดนโครงการนี้จึงเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เห็นถึงความร่วมมือที่ไร้พรมแดนกันทางด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว เพื่อประชาชนทั้งสองประเทศที่ได้เป็นประเทศใกล้ชิดกันได้มีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นกันจึงเกิดความร่วมมือกันเพื่อมนุษยธรรมครับแล้วก็น้องคนแรกที่มาจากบริคำไซทำการพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดร่วมสองอาทิตย์ด้วยกันนะฮะเพราะว่าร่างกายของน้องห้าเดือนค่อนข้างที่จะอ่อนแอห่างอกแม่ไม่ได้เลยตลอดการเดินทางเนี่ยก็กำลังใจเอาใจช่วยแล้วน้องเองก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน แล้วก็ได้รับการผ่าตัดอย่างลุล่วงด้วยดีนะฮะปัจจุบันนี้น้องนั้นก็ได้กลับไปที่บริคำไซสู่บ้านแล้วครับอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะก็เป็นอันที่น้องก็ปกติหายดี และเคสนี้เป็นเคสที่สองครับนั่นคือความเร่งด่วนนะครับนั่นคือเป็นน้องคนที่สองอายุเจ็ดเดือน ที่มาจากแขวงอุดมไซครับมาอยู่ที่โรงพยาบาลหนองคายแล้วทำการรักษานะแล้วเราอยู่ที่โรงพยาบาลหนองคายนะฮะแล้วก็ได้ถูกส่งตัวด่วนไปที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดนะครับณเมื่อประมาณสี่วันที่แล้วนะฮะณตอนนั้นจะเห็นว่าทุกหน่วยงานนี่เข้ามาช่วยกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานทูตไทยที่อยู่ในสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็นสถานทูตลาวที่อยู่ในไทยนะฮะทางด้านหน่วยกู้ภัยทางด้านสื่อออนไลน์นะครับที่ช่วยกันบอกข่าวกันแล้วทำให้ขบวนของน้องเนี่ยได้มาถึงที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยภายในหกชั่วโมงซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ดังไปทั่วเมืองไทยแล้วก็ลาวนะเป็นการซาบซึ้งมากๆระหว่างความสัมพันธ์ของสองประเทศที่ช่วยเหลือกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก่อนจะถึงเคสที่สามเคสที่สามที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยมีเบื้องหลังเบื้องหลังของการช่วยเหลือของการเกิดสมาคมนี้เกิดขึ้นนะฮะคนแรกนั่นก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยครับท่านที่สองคือนายแพทย์พิรพัฒน์มกราพงศ์ท่านเป็นกุมารศัลยแพทย์นะครับหัวใจและหลอดเลือดส่วนอกโรงพยาบาลราชวิถีครับและท่านที่สามครับคือนายแพทย์ชวมัยสืบนุการท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายครับปัจจุบันนี้นะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วครับและเป็นผู้ก่อตั้ง One Price One Standard Policy ด้วยครับนั่นก็คือทำให้คนลาวและคนไทยที่เข้ามาที่โรงพยาบาลหนองคายนะฮะใช้ราคาเดียวกันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะไม่ใช่เป็นลักษณะของราคาของชาวต่างชาติครับแล้วก็เอื้ออำนวยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงยารักษาโรคและวิธีการรักษาได้อย่างเท่าเทียมกันครับมูลนิธิสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กครับแล้วก็มูลนิธิเกื้อฝันเด็กครับต่อไปคือกระทรวงสาธารณสุขไทยและสาธารณสุขสปป.ลาว โรงพยาบาลมโหสถ โรงพยาบาลสูงการประจำแขวง แล้วก็สถานทูตไทยณประจำสปป.ลาวครับ และสถานทูตลาวที่ประจำอยู่ประเทศไทยครับ แล้วก็คุณพิพัฒน์พลสารโนทยานครับ หรือคุณเควินนะฮะ เป็นผู้ก่อตั้งโครงการจิตอาสารักษาโควิด สิบเก้า เพื่อมิตรภาพลาวไทย เจ็ดสิบ ปีทางการทูตครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะฮะ ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่บุคลากร โรงพยาบาลหนองคายทั้งหมดนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โรงพยาบาลมโหสถ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของไทยและของลาวนะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยด้วยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือประชาชนของทั้งสองฝั่งลาวและไทยครับ ที่ได้ช่วยกันนะฮะทำให้สื่อออนไลน์ได้ออกข่าว ได้เอาใจช่วย และน้องคนนี้นะฮะก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะฮะของความช่วยเหลือของความมีน้ำใจนะฮะที่ทั้งคนทั้งสองประเทศเนี่ยส่งกำลังใจและช่วยเหลือกัน ไม่ว่ารถรถจะติดขนาดไหน สื่อทางด้านรถออนไลน์ก็ออกประกาศข่าวกันออกมาว่าถนนเส้นนี้ขอช่วยหลบทางให้ขบวนนี้หน่อย เพราะขบวนนี้น้องอายุ เจ็ด เดือนเป็นชาวลาว เดินทางมาจากหนองคายเพื่อรับทำการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยครับ แล้วก็เคสที่สามจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือน้องคนนี้มีอายุประมาณ เก้า เดือน น้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ อายุ เก้า เดือนครับ และตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมโหสถนะครับ รอการส่งตัวต่อครับมาที่โรงพยาบาลหนองคายครับ เพื่อมาพักฟื้นรักษาตัวนะ ก่อนที่จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬาครับ น้องคนนี้มาจากแขวงเชียงขวางนะครับ ก็ต้องขอให้เราส่งกำลังใจนะครับ ว่าอยากให้น้องทุกคนเนี่ยปลอดภัยไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะฮะ ทางไทยเองก็ดีเนี่ยก็จะมีวิธีการนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นคือการคัดกรองผู้ป่วยอันไหนที่มีความเร่งด่วนก่อน เราจะเห็นว่าน้องแต่ละคนนี้เป็นเคสยากๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าน้องคนน้องบอยคนแรกจะอายุ ห้า เดือนที่ อัตราการเสี่ยงสูงที่สุด แต่น้องก็ปลอดภัย อาจารย์หมอที่เป็นคนไทยที่ร่วมกันช่วยกัน และผมก็ทราบมาว่า และเคสที่สองเนี่ยต้องใช้อาจารย์หมอถึง สิบสาม ท่านด้วยกันนะครับ ที่ร่วมกันผ่าตัดครับ กับน้องคนนี้นะฮะ ก็ขอส่งกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็น้องคนที่สามนะฮะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ การช่วยเหลือการผ่าตัดหัวใจในโครงการ รักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงครับ ระหว่างลาวกับไทย นี่แหละครับเป็นความน่ารักนะครับของไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนใด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคพื้นประชาชน ทางด้านหน่วยกู้ภัยกันเอง สองฝั่งโขง ทหารของทั้งสองฝั่งร่วมมือกันลาดตระเวนช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ก็แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน ถ่ายทอดวิชาซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเยี่ยมเยือนกันตลอดสองฝั่งโขงบ้านเรานะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ผู้นำประเทศครับ นั่นคือที่ผ่านมากรมสมเด็จพระเทพได้เสด็จมาเยือนที่สปป.ลาวเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเอง มาที่ ศูนย์พัฒนาการเกษตรห้วยซ้อนห้วยสัวที่ได้มีการดำริเกิดขึ้นจากสองมหาบุรุษคนที่หนึ่งมหาบุรุษท่านไกรสรพรหมวิหารซึ่งเป็นประธานประเทศของสปป.ลาวกับอีกท่านหนึ่งคือในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงของเราที่ได้ทรงช่วยกันเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาที่สปป.ลาวเอาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เข้ามาเพื่อทำให้เกิดอาชีพเกิดวิธีการของหลักเศรษฐกิจพอเพียงแบ่งปันกันระหว่างสองประเทศและกรมสมเด็จพระเทพก็ได้เสด็จมาเยือนที่สปป.ลาวเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่เอง นี่แหละครับเป็นความสัมพันธ์อันดีงามของระหว่างลาวกับไทยนะครับซึ่งเราอะผูกพันกันและไม่ห่างจากกันถึงจะมีแม่น้ำโขงมาขวางกั้นก็ตาม คราวหน้านะครับถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ThaiLao together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ